เป็นอะไรมิ้ว ทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกวาเราแค่เหนื่อยๆนะ
เฮ้ย วาก็บอกแล้วว่าให้วาไปหางานทำ จะได้แบ่งเบาภาระมิ้ว มิ้วจะได้ไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยคนเดียวแบบนี้
ก็เราไม่อยากให้วาทำงานนี่ แฟนคนเดียวเราดูแลได้ อย่าคิดมากสิวา เราไม่เป็นไรจริงๆ
อืม รู้แล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะจะได้ไปกินข้าวกัน
อืม เฮ้ย จะไม่ให้คิดมากได้ยังไงล่ะ
จะเลิกเล่นได้ยัง ผมต้องรีบไปประชุมนะ
โหบอส ก็ใครใช้บอสใส่เสื้อวินมาล่ะครับ ใส่สูทมาแต่แรกก็จบแล้ว ไม่เห็นต้องมาเปลี่ยนให้ยุ่งยาก
นี่คุณบ่นผมเหรอ
โอ้โหบอส ใครจะกล้าบ่นบอสล่ะครับ ที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมเป็นห่วงนะ เห็นต้องมาเปลี่ยนเสื้อทุกวันแบบเนี้ย ผมเห็นแล้วเหนื่อยแทน
ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละ
เหนื่อยกับงานเหรอครับบอส
เหนื่อยกับคุณนั่นแหละ
เอ้า
เฮ้ย
อุ๊ยอะไรบอส อะไรบอส
ก็แฟนผมนะสิมาทำอะไรแถวนี้ก็ไม่รู้
โถ่เอ้ยนึกว่าเรื่องอะไร แต่ดูเหมือนน่าจะมาสมัครงานนะครับเนี่ย
ฮะ สมัครงาน เฮ้ย แบบนี้โดนจับได้แน่เลย
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่แฟนบอสยังไม่รู้เหรอครับ ว่าบอสเป็นเจ้าของบริษัท
ก็ยังไม่ได้บอกนะสิ
โธ่แล้วบอสจะบอกเมื่อไหร่ครับโกหกเมียมันไม่ดีนะครับ ดูอย่างผมนี่ไม่เคยโกหกเมียเลย
งั้นเดี๋ยวผมฝากคุณดูแลวายนะ ผมประชุมเสร็จจะรีบกลับมา
ได้เลยครับบอสผมจะดูแลอย่างดียุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยครับ
อืม ฝากด้วย มีอะไรอีก
ผมจะบอกว่าโกหกเมียนานๆมันไม่ดีนะครับบอส
โอ้โหไปไปไปโอ้ผมจะไปประชุม
อะไรกัน นี่เธอไม่ได้ทำงานมาปีหนึ่งแล้วเหรอวะ
ใช่ แฟนฉันเขาไม่อยากให้ทำนะสิ แต่ช่วงนี้ฉันเห็นแฟนฉันเขาขับวินเหนื่อยๆเลยอยากแบ่งเบาภาระ
ขับวิน <laughs> นี่แฟนเธอขับวินเหรอ
ใช่ ทำไมเหรอ
เปล่า แค่รู้สึกว่าดูเหมาะกับคนกระจอกอย่างเธอดีนะ นี่นี่ฉันถามจริงๆนะ ไม่อายบ้างเหรอที่มีแฟนขับวินอะ
ทำไมต้องอายด้วยล่ะ อาชีพขับวินก็เป็นอาชีพที่สุจริตเหมือนกัน ไม่ได้ด้อยค่าไปกว่าพนักงานออฟฟิศอย่างเธอเลย ฉันว่าคนที่จะต้องอายควรเป็นเธอมากกว่าบีมที่จ้องแต่จะด้อยค่าคนอื่น
จ้าแม่คนดีงั้นเชิญแกกัดก้อนเกลือกินต่อไปเถอะ ฉันไม่รับแกมาให้รกบริษัทหรอก ออกไป
อ้าว นี่มันใบสมัครงานนี่ครับทำไมผู้จัดการทิ้งแบบนี้ล่ะครับ
เออ คนเดียว ก็ ฉันไม่รับเขาเข้าทำงานนี่คะก็เลยโยนมันทิ้งไม่รู้จะเก็บให้รกบริษัททำไม
เดี๋ยวก่อนนะ บริษัทเราขาดคนไม่ใช่เหรอ มีคนมาสมัครก็ต้องรีบรับไปสิครับ
ถึงอย่างนั้นก็ควรเลือกรับคนหน่อยสิคะ ไม่ใช่ใครมาก็รับหมด
โห คุณสมบัติตรงเป๊ะขนาดนี้ คุณบีมไม่รับได้ไงครับเนี่ย เอ หรือจะส่งให้สำนักงานใหญ่เช็คอีกทีดีนะ ว่าแบบนี้ควรรับไว้หรือเปล่า โทรหาสำนักงานใหญ่ดีกว่า เอ หรือไม่โทรดีนะ เอ๊ะ โทรดีกว่า หรือไม่โทรดี โทรแหละโทร
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ ฉันรับก็ได้ค่ะ
อย่างนั้นแหละครับคุณบีม ถูกต้องแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
โอ๊ยไม่ต้องไหว้ครับ ผมเป็นแค่คนขับรถ
แม่ เยวาไม่ได้เข้าทำงานที่นี่แล้วค่ะ
วา วาไหนเหรอลูก
ก็ยายวาเพื่อนสมัยเรียนหนูไง แค่เห็นหน้ามันหนูก็หงุดหงิดแล้ว
อ๋อ ยายเด็กนักเรียนตัวอย่างที่หนูเคยบ่นให้แม่ฟังนั่นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้มันก็มาทำงานที่นี่แล้ว มันต้องแย่งตำแหน่งงานหนูแน่ๆเลยค่ะ ทำไงดีคะแบบนี้หนูไม่ยอมนะคะแม่
ไม่เป็นไรลูก มันเข้ามาทำงานได้ มันก็โดนไล่ออกได้เหมือนกัน
ไปชงกาแฟมาสิ
ฉันเหรอ
ก็ใช่ไงโต๊ะนี้มีแค่เธอกับฉันถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร เอาเร็วสิ ไปสิ
เออ ค่ะค่ะค่ะ
บริษัทนี้ไม่มีแม่บ้านเหรอครับ เอ๊ะ หรือว่าคุณบีไม่มีมือ
ก็บีมไม่ว่าง บีมจะใช้เด็กใหม่ไม่ได้หรอคะ
แหม แต่คุณวาเขาไม่ได้มาสมัครเป็นแม่บ้านนี่ครับ เดี๋ยวผมไปเรียกแม่บ้านให้เอาไหม เอาไหมครับ
ทำไม แค่ชงกาแฟถึงกับต้องเรียกแม่บ้านเลยเหรอ
คุณจุ๋ม
แม่
หรือพนักงานใหม่เลือกงานถึงชงกาแฟไม่ได้
เออเปล่าค่ะ ฉันไม่เลือกงาน ให้ฉันทำอะไรฉันก็ทำค่ะ
ดี รู้ตัวก็ดีเพราะฉันไม่ชอบพวกเลือกงาน ยิ่งคนอย่างเธอไม่สำคัญกับบริษัทนี้อยู่แล้ว ฉันจะไล่ออกเมื่อไหร่ก็ได้รู้ไว้ด้วย <laughs>
คุณจุ๋มครับ แต่ ผู้หญิงคนนี้ เขาไม่ใช่คนธรรมดาอย่างที่เราคิดนะครับ
ไม่ธรรมดายังไง ฉันเห็นยายวาตั้งแต่สมัยเรียน จนก็จน เกรดดีได้เพราะประจบอาจารย์ทั้งนั้น ไม่เห็นจะเก่งอะไรสักหน่อย ใหญ่นี่อ่ะ เรียกว่าธรรมดายังดูดีเกินไปด้วยซ้ำ
นี่ แกออกตัวแทนมันแบบนี้แกชอบมันเหรอ เป็นถึงคนสนิทของท่านประธาน หาให้มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง
ตาต่ำ
เปล่านะครับผมไม่ได้ชอบคุณวานะครับแต่คุณวาเขาเป็น เออเป็น
เป็นแฟนผมเองครับ
ท่านประธาน
มิว มาทำอะไรที่นี่ ไม่ได้ไปขับวินเหรอ
ที่เธอบอกว่ามีแฟนขับวิน หมายถึงท่านประธานเหรอ
อืม ใช่ คนนี้แหละ
ผมบอกพวกคุณแล้วว่าคุณวาไม่ใช่คนธรรมดา
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยโอ้ยฉันจะเป็นลมแม่คะแม่
ผมจะหักเงินเดือนและโบนัสของพวกคุณเป็นการลงโทษ เพราะพวกคุณใช้อำนาจในทางที่ผิด และถ้าพวกคุณ ยังไม่ปรับปรุงตัว ผม จะไล่พวกคุณออก
ไล่ออกท่านประธานคะฉันขอโทษค่ะเดี๋ยวฉันจะปรับปรุงตัวนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะท่านประธาน
คุณเดียว
ครับบอส ได้ครับ อ่าไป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 
ไปไปไปไหนคะ
ไปทำงานสิหรืออยากโดนไล่ออก
ไปไปไปค่ะ
วา เราขอโทษนะ ที่ปิดบังวามาโดยตลอด ยกโทษให้เรานะ
อืม แต่ถ้ามีคราวหน้าอีก วาไม่ยกโทษให้แล้วนะ
ครับ สัญญาครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
นี่ใครเหรอปีเตอร์
นี่ลูกหมู แฟนผมเองครับคุณแม่
อ้าว แล้วหนูหยกล่ะ แฟนของหนูคือหนูหยกไม่ใช่เหรอ
เอ่อ คุณแม่ครับ ผมเลิกกับหยกได้สามเดือนแล้วครับคุณแม่
อ้าว โหย เสียดายอ่ะ แม่ชอบหนูหยก หนูหยกทั้งดี ทั้งสวย แกปล่อยสะใภ้อย่างหนูหยกให้หลุดมือไปได้ยังไง เฮ้ย อารมณ์เสียจริงๆเลย
คุณแม่
แกนี่ซื่อบื้อจริงๆเลยปีเตอร์ ไป พาแม่ไปนอนพักได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่ ดื่มน้ำก่อนสิคะ นี่ค่ะ หนูเตรียมไว้ให้
ฉันไม่ดื่ม
คุณอย่าถือสาแม่ผมเลยนะครับ ท่านก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวถ้าท่านได้รู้จักคุณ ได้เห็นความดีในตัวคุณ ท่านก็จะรักคุณเหมือนที่ผมรักคุณแน่นอน
ค่ะ
อืม ใครมา
ปีเตอร์ หยกขอเข้าไปเก็บของในบ้านหน่อยสิ
อืม เข้ามาสิ แล้วไปกับแฟนใหม่เป็นไงบ้างล่ะ คงดีกว่าอยู่ที่นี่หลายเท่าเลยสิ
ไม่หรอก แย่กว่าที่นี่เยอะเลย หยกขอโทษนะ ที่ทิ้งเตอร์ไปมีคนใหม่ เขาไม่ใช่คนดีอย่างที่หยกคิด แล้วก็ไม่ใช่คนรวยอย่างที่เขาพูดด้วย
เขาทำอะไรเหรอ หยกถึงบอกว่าเขาไม่ดี
ทำร้ายร่างกาย หยกทนไม่ไหว ก็เลยหนีออกมาแต่ตัว แบบที่เตอร์เห็นนี่แหละ
ใครมาเหรอลูก
สวัสดีค่ะคุณแม่
ดูโยกลูกสะใภ้คนดีของแม่ แม่กำลังคิดถึงหนูอยู่พอดีเลย
หยกก็คิดถึงคุณแม่เหมือนกันค่ะ
หยกเขาเพิ่งเลิกกับแฟนใหม่ เลยแวะมาเก็บเสื้อผ้าข้าวของนะครับแม่
อ้าวเหรอ แม่ก็นึกว่าจะกลับมาอยู่ด้วยกันซะอีก
จริงๆ หยกก็ยังไม่มีที่ไปเหมือนกันค่ะ ตอนนี้มืดแปดด้าน หยกพลาดเองที่ไปฝากชีวิตไว้กับคนไม่ดีแบบนั้น
ไม่เป็นไรลูก คนเราผิดพลาดกันได้ ถ้าหนูยังไม่มีที่ไป งั้นหนูก็มาอยู่ที่นี่กับแม่กับปีเตอร์ก่อนก็ได้นะลูก ใช่ไหมปีเตอร์
เออแต่ว่า โอเคหยก อยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ ไว้มีที่ไปก็ค่อยว่ากัน
อืม ขอบใจนะปีเตอร์ ขอบคุณนะคะคุณแม่
จ้า
ตรงนั้นด้วยนะคะแม่
ยายลูกหมู กล้าใช้คุณแม่ได้ยังไงอ่ะ
แปลงแรงระวังพังนะคะแม่
จ้าลูก
ยายลูกหมู กล้าใช้คุณแม่ซักผ้าเลยเหรอเนี่ย แบบนี้ต้องถ่ายไว้ให้ปีเตอร์ดู
อืม อร่อยค่ะคุณแม่
อร่อยก็กินเยอะๆจ้า
อืม กรอบมาก
เฮ้ย นั่นทับทิมกรอบที่เราซื้อมาฝากคุณแม่นี่ยายลูกหมูแย่งคุณแม่กินได้ยังไง ปีเตอร์แฟนคุณทำอะไรไม่เป็นเลยเหรอหยกเห็นใช้แต่คุณแม่ ดูแฟนตัวเองให้ดีๆหน่อยนะ
เอ่อหยกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไม่น่าใช่แบบนั้นนะ
เข้าใจผิดเหรอ งั้นคุณดูนี่นะ
อะไรกัน ไม่จริงอ่ะ ลูกหมูไม่ใช่คนแบบนี้
แต่วิดีโอมันก็เห็นชัดเจนแล้วนี่ปีเตอร์
อ้าวปีเตอร์กลับมาแล้วเหรอคะ
ลูกหมู แม่ผมอยู่ไหนครับ
เออ ถามดีๆก็ได้นี่คะไม่เห็นต้องตวาดกันเลย
ผมไม่ได้ตวาดครับแม่ผมอยู่ไหน
ปีเตอร์ อะไรของคุณเนี่ย
ยังจะมาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อีกนะนางตัวดี
ลูกหมู คุณไม่โอเคกับแม่ผม ผมไม่ว่านะ แต่ผมจะไม่ยอมให้คุณมาทำกับแม่ผมแบบนี้
มีอะไรเหรอปีเตอร์ ทำไมพูดจาเสียงดังใส่ลูกหมูเขาแบบนี้ล่ะลูก
ไม่มีอะไรหรอกครับคุณแม่ ผมแค่เสียใจ แล้วก็ผิดหวังในตัวลูกหมู ที่ทำกับแม่ผมแบบนี้
คุณแม่คะ คุณแม่ไม่ต้องไปพูดดีกับมันหรอกค่ะ เดี๋ยวหยกจะกลับมาเป็นลูกสะใภ้ให้คุณแม่เองนะคะ
ลูกหมูทำอะไรลูก ลูกหมูยังไม่ได้ทำอะไรแม่เลยนะ
หยกถ่ายคลิปให้ผมดูครับคุณแม่ ว่าตอนผมไม่อยู่ ลูกหมูทำอะไรกับคุณแม่ไว้บ้าง
คลิป
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วลูก จริงๆ เรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างในคลิปนะ
ถ้าไม่ได้เป็นอย่างในคลิป แล้วเป็นแบบไหนล่ะคะคุณแม่
อ้าวลูกหมู กวาดบ้านเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณแม่
มานี่ลูกแม่ช่วยกวาดเอง
อุ๊ยไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรลูก หมอบอกให้แม่ออกกำลังกายบ้าง ให้แม่ช่วยนะ
ก็ได้ค่ะคุณแม่ แม่คะ หนูจะซักผ้าแล้วนะคะ แม่จะฝากซักอะไรไหมคะ
อ้าว จะซักผ้าเหรอ เอามาเอามา เดี๋ยวแม่เอาไปซักมือเอง
เออไม่เป็นไรค่ะแม่ ซักเครื่องก็ได้จะได้ไม่เหนื่อย
ซักมือดีกว่าลูกนะจ๊ะ แม่อยากออกกำลังกาย
เออแต่ว่า
เอามานะ เดี๋ยวแม่ไปซักเอง
จะดีเหรอคะคุณแม่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปช่วยยกกระมังนะคะ แล้วก็
หยก นี่มันหมายความว่ายังไง ทำไมคุณถึงปั้นน้ำเป็นตัวใส่ร้ายลูกหมูเขาแบบนี้ล่ะ ลูกหมู ผมขอโทษนะ ผมเข้าใจผิดเอง
ไม่เป็นไรค่ะคุณ ฉันเข้าใจคุณค่ะ
แล้วเรื่องทับทิมกรอบล่ะ แกแย่งคุณแม่กินนี่ ฉันเห็นนะ
คุณหมอสั่งคุณแม่ไม่ให้กินของหวาน คุณแม่เขากลัวเธอจะเสียน้ำใจ ก็เลยให้ฉันกินแทน
หนูโยกทำไมหนูถึงทำแบบนี้ ไม่น่ารักเลยนะ ลูกหมูเขาอุตส่าห์เห็นใจ ให้หนูพักอาศัยอยู่ที่นี่ หนูก็ควรจะเกรงใจเขานะ
นั่นสิหยก ผมกับลูกหมูต้องมาผิดใจกัน เพราะเรื่องที่คุณใส่ไฟ ผมไม่โอเคเลยนะ
นี่ไม่มีใครเห็นใจหยกเลยเหรอคะ หยกเคยเป็นลูกสะใภ้ของคุณแม่นะ
นั่นมันอดีต หนูโยก หนูเองก็เป็นคนที่ทำไม่ดี ทิ้งลูกชายแม่ไปกับคนใหม่ แล้วตอนนี้หนูจะมาเอาอะไรอีก
หยกขอตัวไปเก็บกระเป๋าก่อนแล้วกันนะคะ หยกไม่อยู่รบกวนทุกคนแล้ว
เชิญจ้ะ
ไม่มีใครรักเลยเหรอเนี่ยไม่อยู่ก็ได้ ไม่เอาแล้วของอ่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง